สิบ่เก็บ
เก็บเห็ดหิมะพี่น้อง ออกแล้วออกแล้วโอ้ย ขาหลุด อุ้ยดอกน้อยอยู่ดอกน้อยอยู่สิบ่เก็บจ้ะพี่น้อง สิจงไว้ สิเอาตั้งแบบว่า พ่อเก็บจ้ะ บุ้ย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  บุ้ยบุ้ยออกแล้วพุ่นพี่น้องเอ้ย เห็ดเห็ด อันนี้เห็ดหิมะเด้อจ้ะเพิ่นเอิ้นเด้อ เห็ดหิมะเห็ด อันภาษา Finland เอิ้นซุปปิโลจ้ะพี่น้อง เป็นกลุ่มเลยจ้ะเดี๋ยวสิหนีบให้พี่น้องเบิ่ง หนีบเอาเลยจ้ะ นี่ หนีบเอาเลย ดอกน้อยๆเต็มอยู่ อันนี้มันน้อยอยู่จ้ะ อืมเปียเปีย เห็ดกำลังเกิดเห็ดกำลังเกิด หลายบ่เอิด เปีย เปียลูกบลูเบอร์รี่เอิดเปียทางหน้าก็มีลูกโอ้ยพี่น้องมึงมึงมึงเปีย โอ้ยเป็นจุ่มเลยจ้ะพี่น้อง ดอกน้อยหลายก็สิจงไว้ซะก่อนจ้ะนี่ บ่ โอ้ยมาเก็บบลูเบอร์รี่มาพอเห็ดซุปปิโลพี่น้องเปีย เต็มเลยจ้าเต็มเลยขออนุญาตสะอ่อนพี่น้อง อืมเปีย ออกแล้วออกแล้ว ออกแล้วเห็ด ก็ออกไว้แต่ปีนี้เนาะ แตะเก้าเดือนกันยาได้จ้าเพิ่นค่อยออกเห็ดแนวนี้ ในปีนี้ออกเร็ว หยุมเลยจ้ะหยุมเลย หยุมเลยจ้า เพีย ข้างเทิงข้างบนก็มีเบิดไปมีไปเบิดจ้ะพี่น้องมึงดู มีไปเบิดจ้า สิเอายากจังน้อยมันอยู่นี่ ผมไม่ถ้าดอกใหญ่กว่านี้มันสิเก็บง่ายอยู่จ้ะ มันเก็บง่ายกว่านี้ดอกมันดอกไง อันนี้ดอกมัน อ่อนๆกำลังแกงแสบกำลังผัดแสบนี่ อุ้ยหลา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 ยพี่น้องเห็นบ่เพียง ซุปปิโลซุปปิโล ออกแล้วออกแล้วเพียง นาบลูเบอร์รี่
เอาบุหรี่หลายบ่ทั้งพุ่น